สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับในช่วงแรกเราจะสนทนาในเรื่องข่าวต่างประเทศที่สำคัญมากเนี่ยนะครับเนื่องด้วยรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเกนได้ไปเยือนประเทศจีนนะครับได้แล้วก็ได้พบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านมาใช้เวลา 2 วันเนี่ยนะครับก็ได้สร้างความสัมพันธ์ที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะราบรื่นพอสมควรเนี่ยนะครับส่วนในเรื่องการเมืองไทยเดี๋ยวไปติดตามในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับเราจะสนทนากับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมภพมานะรังสรรค์นะครับในเรื่องของว่าเอ๊ะทำไมวันดีคืนดีความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนที่เรียกว่าฮึ่มฮ่ำฮึ่มฮ่ำกันพอสมควรแต่ในขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศได้รับ นโยบายอะไรจาก ความสัมพันธ์ระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งประธานาธิบดีขออภัยครับแล้ว ประเทศสหรัฐอเมริกาจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกภายในปลายปีนี้ถึงได้ส่งแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาไปเยือนประเทศจีน ในวันที่ 18-19 มิถุนายนเราจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ
ครับท่านอาจารย์สมภพครับ ทราบว่าท่านแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาได้เยือนจีนวันที่ 18-19 มิถุนายนเนี่ยผมก็เชื่อว่าท่านอาจารย์สมภพก็ได้ทราบข่าวอันนี้ดีแล้วก็เป็นที่จับตามองของชาวโลกทั้งหมดเนี่ยนะครับการเยือนจีนของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ ระหว่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยแล้วก็ลดความตึงเครียดได้มากทีเดียวแล้วระหว่างที่ไม่ได้มีการเยือนสหรัฐอเมริการะหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาของจีนกับสหรัฐโดยเฉพาะยิ่งจากประเทศอเมริกาในระยะเวลา 5 ปีเนี่ยมันมีนัยยะอะไรครับมันมีวาระอะไรครับถึงได้มีการเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไปเยือนจีนถึงเรียกว่า 5 ปีวันดีคืนดีก็ไม่มีการเยือนกันเนี่ยมีนัยยะอะไรบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อครับคือความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ เขาจะมีการไปมาสู่กันในระดับนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้ว นะ
ครับ
เราคงจำได้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็ได้มี summit กันแบบตัวต่อตัวนะฮะที่ประชุม G20 ที่บาหลีนะ
ครับ
เดือนพฤศจิกายนออกปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็สามารถเชื่อมต่ออะไรต่อไม่ไรที่มันขาดหายไปเนี่ยนะฮะ ฟื้นความสัมพันธ์ได้อย่างค่อนข้างจะ ดีมากขึ้นเลยทีเดียวในขณะนั้นนะฮะแต่ก็บังเอิญว่ามันเผอิญมันมีปัญหาเรื่องของไอ้คุณเนี่ยนะครับ
ครับ ไต้หวัน
ที่ของจีนที่หลุดเข้าไปใน น่านฟ้าของสหรัฐอเมริกา
อืม
นะแล้วก็มีการยิงบอลลูนตกโดยทางอเมริกานะฮะ
ใช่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 
ก็สร้างความร้าวฉานกันใหม่
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าโดยทาง ไม่เปิดเผยแล้วเนี่ยสองชาตินี้ก็มีการติดต่อไปมาสู่กันตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็ดีไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดีนะฮะยิ่งภาคเอกชนเนี่ยเรียกว่าเดินสายยกขบวนไปจีนเนี่ยไม่ขาดสายเลยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา
อืม อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของทิมคุกนะฮะ CEO ใหญ่ของ นะครับของ Apple นะฮะหรือว่ากรณีของอีลอน มัสก์เทสลาและล่าสุดก็คือ
ครับ ครับ
แค่2วันก่อนที่บลิงเคนจะไปเยือนเนี่ยนะครับสีจิ้นผิงก็ได้พบกับบิลเกต
อืม
ครับ
อืม
แบบตัวต่อตัวเหมือนกันนะฮะแล้วก็ถึงกับกล่าวว่าบิลเกตเนี่ยเป็น
ครับ
ชาวอเมริกันคนแรกนะที่ได้พบกับสีจิ้นผิงเนี่ยนะตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะก็แสดงให้เห็นแหละว่าบลิงเคนถึงแม้ได้พบเนี่ยก็ไม่ใช่คนแรกนะครับฉะนั้นก็แสดงให้เห็น
อืม ครับผม
ว่าจีนเนี่ยได้ให้ความสำคัญ แก่ฝ่ายเอกชนหรือว่าฝ่ายของประชาชนมากกว่าเพราะบิลเกตทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงใน Microsoft แล้วนะฮะแต่ว่ามาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการ
ครับ
มูลนิธิของเขาเนี่ยอย่างเต็มตัวเลย
อืมอืม
นะ และมูลนิธินี่ก็มีความเชื่อมโยงกับจีนมากนะมีการบริจาคเงินเข้าไปในกองทุนที่จัดตั้งร่วมกันนี่นะฮะ
อืม
ถึง50ล้านเหรียญสหรัฐจากกรณีของมูลนิธิของบิลเกตเองนะครับนะ
ครับครับครับ
ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีการไปมาสู่กันอย่างที่ผมกล่าวถึงนี่นะทั้งภาครัฐด้วยนะฮะอย่างเช่นเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าผู้อำนวยการใหญ่ของ CIA เนี่ยก็เข้าไปในจีน
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ก่อนที่บลิงเคนจะไปเนี่ยก็ส่งนะครับเรียกว่าคนระดับที่ เดี่ยวมือสองเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือนะครับดาเนียลคริสเตนบลิงเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีฝ่ายเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเดินทางไป
อืมอืม
นะ ฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่าโดยทาง ไม่เปิดเผยแล้วเนี่ยสองชาตินี้ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ อย่างต่อเนื่องพอสมควรนะครับ
ครับ
แต่ว่าการติดต่อครั้งนี้มันเป็นการติดต่ออย่างเป็นทางการ
อืมอืม
นะ เพื่อนำไปสู่การเปิดไฟเขียวว่าต่อไปนี้ปฏิสัมพันธ์ของสองชาตินี้ซึ่งดูว่าได้ขาดหายไปพอสมควรแล้วก็เกิดการเผชิญหน้าเกิดความบาดหมางเกิดความขัดแย้งกันพออย่างไม่ใช่น้อยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันคงจะมีเส้นสาย ของ ช่องทางในการติดต่อปฏิสัมพันธ์กันใหม่
อืม อืมอืมอืม
นะครับนี่คือข้อดีของการมีการพบกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็คือบลิงเคนนะฮะ
ครับ
กับฉินกังของจีนแล้วก็หวังอี้นะฮะซึ่งอยู่เป็นผู้บริการฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและก็ยังได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วย
ใช่ใช่อันนี้เรียกว่าเป็นการพบอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
อย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ 5 ปีครับที่มีคนระดับรัฐมนตรีนะ
ใช่
cabinet เนี่ยนะฮะของรัฐบาลไบเดนเนี่ยไปเยือนจีน
ฮะ อืม
เพราะครั้งสุดท้ายที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาไปเยือนจีนก็คือเมื่อปี 2018 นะฮะคือไมค์ปอมปิโอเราจำได้ว่าตอนนั้นอเมริกากับจีนเริ่มขัดแย้งกันว่าด้วยสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีนะฮะสหรัฐอเมริกาก็เลยส่งไมค์ปอมปิโอเนี่ยเดินทางไปเยือนจีน
ใช่ใช่ ครับ อืม อืมอืม อืม ครับ
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างค่อนข้างเย็นชามากอย่างที่เรารับรู้อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยฮะ
เย็น <chuckles> เย็นชาอ่าฮะ
แต่ครั้งนี้แตกต่างกันนะฮะก็เรียกว่าได้ให้ความสำคัญมากนะฮะ
ฮะ อ่า
ครับก็เฉพาะคุยกับ สีจิ้นผิงนะครับ ระหว่างไบเดนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็คุยกันเป็นชั่วโมงนะฮะ
ฮะ
ครับและเจรจากับฉินกังเจรจากันเกือบตลอดบ่ายจนถึง working dinner ในตอนค่ำนะฮะนะครับไม่ต่ำกว่า 6-7 ชั่วโมง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากเลยอย่างที่อาจารย์ว่าไว้นะฮะ
ใช่ใช่
ว่าเป็นครั้งแรกๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
ที่เขาได้ติดต่อกันอย่างเป็นทางการเพื่อกลุยทางไปสู่โอกาสในการพูดคุยกัน
อ่า
อย่างเป็นทางการเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ทีนี้ได้พบกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศจีนนายฉังกินด้วยและได้พบกับหวังอี้หลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าจะเรียกว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนเนี่ยจะผ่อนคลายลงบ้างไหมครับระหว่างเรียกว่าในเรื่องของทะเลจีนใต้ระหว่างในเรื่องของไต้หวันเนี่ยจะมีการผ่อนคลายลงไหมครับเพราะว่าดูท่าทีของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็ประเทศจีนเนี่ยรู้สึกว่าอาจคือ มันคงไม่เกิดในเรื่องของ immediate progress เนี่ยก็คือเรียกว่ามันคงไม่เกิดอย่างฉับพลันในเรื่องของความก้าวหน้าเนี่ยแต่เรียกว่าผมดูข่าว CNN เมื่อเช้าเนี่ยนะครับมันคงไม่เกิด immediate progress เนี่ยแต่เห็นด้วยกับอาจารย์ว่ามันก็เรียกว่ามีความราบรื่นมากกว่าเดิมเนี่ยแต่ถามว่ามันคงจะไม่เกิดแบบประเภท ฉับพลันอย่างรวดเร็วเนี่ยถึงความเจริญก้าวหน้าความสัมพันธ์เนี่ยแต่เรียกว่ามันมีนัยยะสำคัญเรียกว่ามันจะทำให้เกิดความ ผ่อนคลายในเรื่องของความตึงเครียดลงเนี่ยอาจารย์ตีความว่าไงครับตอนนี้ครับ
ครับเราต้องแบ่งแยกเป็น2ช่องทางครับ
ครับ
นะครับคือช่องทางทางเศรษฐกิจกับช่องทางด้านการเมืองและความมั่นคง
อ่า
นะครับผมคิดว่าต่อไปเนี่ยช่องทางทางด้านเศรษฐกิจคงจะมีพัฒนาการในทางบวกเพิ่มมากขึ้นอย่างเด่นชัดเลยนะ
อ่า อืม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 
ซึ่งหลังจากเนี้ยผมว่าอีกไม่ช้าไม่นานนี่นะครับทีมของฝ่ายเศรษฐกิจที่นำโดยรัฐมนตรีคลังนะฮะก็คือ
นายเจนเจเลน
เจนเล่นก็น่าจะไปเยือนจีนอย่างค่อนข้างแน่นอน
ใช่ใช่
แล้วก็มีทีมของรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ กีน่าไลมอนโดนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็แคทเธอรีนใต้ซึ่งเป็นผู้แทนการค้าด้วยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันนะทั้งคู่ขณะนี้นะครับก็มีช่องว่างของความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจมาก
อืมอืม ครับ
ทั้งคู่ก็มีปัญหา
อ่า
ทั้งอเมริกาก็มีปัญหาจีนก็มีปัญหานะเศรษฐกิจก็เริ่มถดถอยลงนะครับการค้าต่างประเทศก็เริ่มซบเซาลงการบริโภคในประเทศก็ลด
ครับ อืม
ซบเซาลงต้องลดดอกเบี้ยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ขณะนี้สหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจมันจะไปทางไหนนะครับเงินเฟ้อจะคุมได้อย่างจริงจังไหม
อืม
Fed Fund Rate นะถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นเมื่อครั้งที่แล้วนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้ลดลงไหมนะหรือว่าต้องขึ้นต่ออีกนะฉะนั้นถ้าปฏิสัมพันธ์ของสองชาตินี้นะครับ ซึ่ง ผ่านเรื่องของนโยบาย การเงินการคลังนี่นะฮะได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คงสามารถไม่เพียงช่วยเหลือ ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของทั้งสองชาติเท่านั้นนะฮะ
อืมอืม
อาจจะมีคุณูปการต่อโลกทั้งโลกด้วย
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องที่ต้องจับตามองแต่ถ้าเป็นช่องทางการเมืองความมั่นคงและอันนี้ผมคิดว่ายังมีช่องว่างอยู่เยอะเลยตัวอย่างเช่นอะไรครับก็คือการที่สหรัฐอเมริกาขอให้เปิดช่องทางของปฏิสัมพันธ์ของกระทรวงกลาโหมของทั้งสองชาติเนี่ยปรากฏว่าจีนยังไม่ตอบรับครับ
ครับ อ่า อืม อ๋ออ่าฮะ
ก็เหมือนกับกรณีท่าทีของจีนไม่ได้แปรเปลี่ยนไปจากการประชุมไอแชงการิล่า Dialogue ที่สิงคโปร์เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะฮะ
อืม ครับ
ที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาเองก็คือ ลอยออสตินซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
ใช่
ต้องการที่จะพูดคุยแบบทวิภาคีกับ หลี่ฉางฟู่หลี่ซ่างฝูนะฮะ
อืมอืม
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของจี
ใช่
นไม่ตอบรับนะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลี่ซ่างฝูเนี่ยเคยถูกขึ้นบัญชีดำโดยรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ตั้งแต่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะฮะ
ครับผม
ด้วยข้อหาว่าไปซื้อ เครื่องบินรบ อานุภาพสูงจากรัสเซีย
ใช่ใช่
ตอนนี้เขาเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับฉะนั้นจีนบอกว่าถ้าคุณยังขึ้นบัญชีดำรัฐมนตรีกลาโหมของเขาอยู่เนี่ยมันจะพูดคุยกันได้ยังไงนะฮะครับฉะนั้นตอนนี้จีนก็ยังยืนหยัดท่าทีเดิมนะฮะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
ว่าช่องทางของความมั่นคงเนี่ยนะฮะก็คงยังไม่ได้ตอบรับว่าจะต้องมีการมาพูดคุยกันนะฮะโดยยิ่งในระดับ
อาจารย์กำลังพูดว่าทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังมีความเจริญก้าวหน้ากันอยู่พระนางเจ
ของรัฐมนตรี
เลนรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็จะเดินทางไปและก็นาง จีน่าไรมอนโดรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยก็จะเดินทางไปที่ประเทศจีนอย่างแน่นอนอันนี้มีความคืบหน้าอย่างแน่นอนแต่ทางด้านในเรื่องของความการเมืองและความมั่นคงเนี่ยดูท่าทีจีนแล้วเนี่ยก็ยังสงบนิ่งอยู่ในเรื่องของ รัฐมนตรีกลาโหมของประเทศอเมริกาไปของจีนเนี่ยไปซื้อเครื่องบินจากรัสเซียเนี่ยก็ดูท่าทีแล้วจีนก็ยังเรียกว่าปิดปาก อยู่ไม่ คือยังไม่ยอมรับในเรื่องของ ที่จะเรียกว่า อะไรล่ะครับคือยังไม่ยอมที่จะยอมรับในเรื่องของการเสนอในเรื่องของความด้านความมั่นคงของประเทศจีนที่มีข้อเสนอหรือจะอาจจะมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างกันอาจารย์คิดว่า ด้านความมั่นคงกับด้านการเมืองเนี่ยจีนยังสงวนท่าทีอยู่อันนี้อาจารย์คิดว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีความกระเตื้องตัวเหมือนกันในเรื่องการเมืองความมั่นคง
อืม อืม
ตัวอย่างเช่นอะไรครับกรณีของไต้หวันเนี่ยซึ่ง
นั่นแหละฮะ
ที่จีนเนี่ยความสำคัญมากที่สุดนะฮะและน่าจะเป็นประเด็นที่คุยกันนานที่สุดในการประชุม
ครับ อืม
<laughs> ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของสองชาติในครั้งนี้นะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็ได้กล่าวว่าตัวเองเนี่ยไม่มีนโยบายส่งเสริมให้ไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศเอกราชนะฮะ
แน่นอนแน่นอนครับ
เอกราชนะฮะแต่ว่าก็มีข้อแม้เหมือนกันว่าจีนจะต้องไม่ไปใช้กำลังทหารเนี่ยไปยึดครองไต้หวันนะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องช่วยไต้หวันนะฮะ
ครับ อืม อืมอืมอืม อืม
กับนี่ก็เป็นการยืนยันนะฮะว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับ อเมริกาก็ยังคงยึดถือนโยบายจีนเดียวอยู่นะ
อืม
ส่วนสหรัฐอเมริกาเองก็มีข้อแลกเปลี่ยนในการเรื่องความมั่นคงเหมือนกันก็คือจีนจะเข้าไปช่วยเหลือรัสเซียเรื่องความมั่นคงมากๆเนี่ยจีนก็ยืนยันเหมือนกันว่าก็คงจะไม่เข้าไปช่วยเหลือด้านความมั่นคงอย่างจริงจังนะฮะ
ครับ
แต่ว่าจะมีปฏิสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนะแต่นั่นคือ ความคืบหน้าบ้างที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าความคืบหน้าที่น่าจะสำคัญมากก็คือการเปิดช่องทางของการติดต่อสื่อสารกันระหว่างฝ่ายกลาโหมของทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าจีนก็บอกว่าถ้าคุณยังขึ้นแบ็คลิสต์อย่าง
อืมอืม
sanction คนระดับนำคือคนระดับรัฐมนตรีกลาโหมของเขาอยู่นี่แหละครับมันก็คงเป็นเรื่องที่ยากนะจากนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับท่าทีของสหรัฐอเมริกาเองนะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะปลดบัญชีดำของรัฐมนตรีกลาโหม นะครับหลี่ซ่างฝูนะฮะหรือเปล่านะฮะเพราะนั่นคือ
ครับ ครับ
prerequisite หรือว่า precondition
อืม
ปัจจัยก่อนหน้าของการที่มีโอกาสเปิดช่องทางปฏิสัมพันธ์กันครับ
ครับทีนี้อาจารย์มองว่าในการที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกในปลายปีนี้เนี่ยอันนี้อาจจะเป็น step แรกไปครับในเรื่องท่าทีทางหลักทางการทูตเนี่ยการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนยังไงก็ต้องเจอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยในการประชุมเอเปกเนี่ยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นแผนไหมครับในเรื่องของเป็นคำกล่าวของประเทศอเมริกาเนี่ย if you can beat them you have to join them เนี่ยมันเป็นในเรื่องของสุภาษิตของชาวอเมริกันไหมครับ if you can beat them you have to join them เนี่ยมันเป็นคำเรียกว่าเป็นอุปนิสัยของชาวอเมริกันไหมครับที่เรียกว่าเอาละในเมื่อ เอาชนะเขาไม่ได้แล้วก็ต้องร่วมจอยกับเขาเนี่ยมันเป็นวิธีการอันหนึ่งไหมครับเรียกว่าเขาก็เป็นประเทศจีนเป็นประเทศขั้วอำนาจแล้วที่มีความสำคัญมากในเรื่องของการเงินการคลังเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เรื่องความมั่นคงเนี่ยก็ไหนๆก็จะต้องไหนๆแล้วเนี่ยก็ต้องมาจับไม้จับมือร่วมกันและก็การประชุมเอเปกเนี่ยก็เลยส่ง รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเกนเนี่ยไปสร้างความสัมพันธ์ไว้ก่อนเนี่ยเพื่อเชื่อมโยงกันเนี่ยอาจารย์คิดว่าเป็น step แรกไหมครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าคงยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
ฮะ
แต่ว่าแน่ๆก็คือว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับ
อืม
จะมีการประชุมใหญ่ที่ทั้งคู่มีโอกาสพบกันได้นะฮะ
ต้องเจอกัน ฮะ
เวทีที่มีโอกาสพบกันค่อนข้างแน่นอนก็คือการประชุม summit ของ G20 ที่อินเดียนะ
ฮะ
ที่อินเดียเป็นเจ้าภาพใช่ไหมในเดือนกันยายนนะครับและผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ไบเดนเนี่ยนะ
ฮะ อืม
ให้บลิงเคนไป เจรจาพูดคุยกับจีน
เบื้องต้นเป็นเบื้องต้นก่อน
จะมีโอกาส พบกันระหว่างไบเดนกับสีจิ้นผิงในเวที G20 เหมือนกับที่พบกันเมื่อปีที่แล้วที่บาหลีหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นะ และข้อสำคัญคืออะไรครับถ้าได้พบกันนะฮะไบเดนก็คงจะเชื้อเชิญด้วยตัวเองเลยว่าขอให้สีจิ้นผิงเนี่ยไปร่วมประชุมเอเปก summit ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพเพราะว่าอะไรครับถ้าสีจิ้นผิงไม่ไปปูตินไม่ไปผมคิดว่าการจัด
เอเปก อืม
เอเปก summit ซึ่งนาน
มันคงจะกร่อยแน่นอน
จัดที่มันคงจะกร่อยแน่นอนนะฮะครับฉะนั้นผมว่าสองเรื่องนี้ก็คงเป็นภารกิจสำคัญล่ะ
<laughs> ฮะ
ที่บลิงเคนเป็นผู้นำสารไปถึง สีจิ้นผิงโดยตรงนะครับนะ
อืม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  มันก็เป็นหลักโปรโตคอลที่เรียกว่าแยบยลพอสมควรนะฮะในเรื่องของการประชุม G20 ที่อินเดียแล้วก็โจไบเดนเนี่ยก็จะต้องส่งสารที่เรียกว่าสุภาพหน่อยหนึ่งให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่อินเดียแล้วก็เชิญไปที่เอเปกในการประชุมเอเปกที่อเมริกาก็ถือว่าเป็นนัยยะเป็นการเดินหมากเดินเกมที่มีความชาญฉลาดเนี่ยทีนี้ก็ต้องเรียนถามว่า ในครบรอบ 5 ปีเนี่ยอาจารย์มองอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยอาจารย์มองอนาคตในข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นวาระสำคัญไหมครับว่าอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นวาระไหมครับว่าคนชาวอเมริกันเนี่ยอาจจะต้องการให้มีความสัมพันธ์ระหว่างที่ดีระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาครับท่านอาจารย์ครับ
อ๋อครับผมคิดว่าชาวอเมริกันเองหรือว่านักธุรกิจอเมริกันเนี่ยคงต้องการเห็นความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนะฮะ
อืม ครับผม
ว่ามันก็มีหลายๆเรื่องนะครับที่เป็นประโยชน์ร่วมกันนะฮะแต่ว่าฝ่ายการเมืองฝ่ายความมั่นคงฝ่ายรัฐบาลมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
อืม อ่า
ซึ่งดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
อ่า
เพราะว่า bipartisan หรือว่าข้อตกลงร่วมของสองพรรคใหญ่ในสภาคองเกรสก็คือเดโมแครตกับรีพับลิกันนี่นะฮะ
ครับ
ก็คือการพยายามที่จะ ก็คือพยายามที่จะบีบคั้นจีนนะหรือว่าพยายามที่จะกดดันจีนนะฮะ
อืม
นั่นมันเป็นเรื่องที่แต่ไหนแต่ไรมานะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพรรคเดโมแครตหรือว่ารีพับลิกันได้เป็น รัฐบาลในช่วงเวลาต่อไปหลังจากเลือกตั้งในปลายปีหน้านี้แล้วนี่นะฮะนโยบายเรื่องการเมืองความมั่นคงนะฮะแล้วก็การมองว่าจีนเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์นี่นะ
อืม
หรือแม้แต่ตอนนี้กำลังเริ่มกลายเป็นคู่ต่อสู้ทางยุทธศาสตร์นี่นะฮะ
ครับ
คงเป็นเรื่องยากที่จะแปรเปลี่ยนในจุดนั้นนะฮะนะครับซึ่งมันก็จะคงจะแตกต่างจากปฏิสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจนะฮะซึ่งจะมีลู่ทางที่เป็นบวกมากกว่านะครับ
อืม อืม อืมอืมอืมทีนี้ความการเผชิญหน้าและความขัดแย้งกันเนี่ยอาจารย์มองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมก็มองว่าประชากรของจีนเนี่ย1,420 30 ล้านคนเนี่ยกับคนอเมริกันเนี่ย360 350 ล้านคนเนี่ยการเผชิญหน้ากับความขัดแย้งกันระหว่างสองประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าในเรื่องยุทธศาสตร์ของอเมริกากับชาวจีนเนี่ยไม่น่าจะมีการสร้างความขัดแย้งกันหรือการเผชิญหน้ากันเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างในเรื่องของการหารือร่วมกันในการที่จะ เป็นพันธมิตรร่วมกันเนี่ยอาจารย์มองนัยยะของการกำหนดยุทธศาสตร์ตรงนี้อาจารย์มองยังไงครับตรงนี้ครับ
อ๋อครับถ้าเราคิดอย่างนักวิชาการหรือว่าคิดอย่างมีสามัญสำนึกเนี่ยนะฮะ
อ่า
นั่นคือแนวทางที่ถูกต้องครับนะฮะ
อืม
เพราะว่าการปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องการเมืองความมั่นคงเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งคู่นะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อโลกด้วยแต่ว่าฝ่ายการเมืองฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะคงไม่ได้คิดแบบที่
ใช่ ครับผม
พวกเรา นักวิชาการหรือว่าประชาชนคิดนะฮะไม่งั้นความขัดแย้งมันคงไม่บานปลายขยายตัวจนมาถึงจุดอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ
อืม ครับคำถามสุดท้ายเลยอาจารย์ครับแล้วอาจารย์คิดว่ารัสเซียเนี่ยมองยังไงครับการที่แอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยไปเยือนประเทศจีนเนี่ย ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยคิดว่าจะเลแอนโทนีบลิงเกนไหมครับจะมอง จะมีทัศนคติอย่างไรครับกับการไปเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่ประเทศจีนในครั้งนี้ครับ
อ๋อครับผมเชื่อเขาคงจับตามองอยู่นะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะฮะผมว่ารัสเซียกับจีนเนี่ยฮะในขณะนี้นะฮะ
อ่า ก็เป็นเพื่อนกัน
ข่าวสารเขาคงถึงกันมากนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับท่าทีของจีน หรือว่าการปฏิสัมพันธ์ของจีนต่อชาติมหาอำนาจชาติอื่นที่ไม่ใช่รัสเซียเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องที่เขาคงมีการเข้าใจมาล่วงหน้าแล้ว
อ่าอ่า
นะ และข้อสำคัญก็คือว่าการพบกันครั้งเนี้ยอาจจะมีการพูดคุยกันในทางลับอยู่บ้างนะฮะว่า
<laughs>
ถ้ารัสเซียกับยูเครนจะหาทางลงจะลงยังไง
ครับ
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 แต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันคงเป็นเรื่องที่ไม่มีการเปิดเผยต่
อืมแน่นอน
ออกนะฮะ
ครับครับ
ครับ ฉะนั้นแต่ว่ามันต้องเป็นประโยชน์ต่อกรณีของสหรัฐอเมริกาเองว่าถ้าลงแล้วเนี่ยจะสามารถเก็บเกี่ยวผลพวงทั้ง
อืม
เรื่องเศรษฐกิจและด้านการเมืองความมั่นคงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เป็นประโยชน์ต่อการเมืองภายในประเทศของสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้กำลังเสียงปี่เสียงกลองมันก็รัวดังขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะมันจะมีการเลือกตั้งกัน ในเพียงแค่ปีเศษๆข้างหน้านี้นะครับ
ใช่
ผมว่าเรื่องนั้นน่าจะมีความสำคัญมากกว่านะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยปฏิสัมพันธ์กับรัสเซียที่นำไปสู่การเจรจาพูดคุยกับยูเครนได้นี่นะครับนะ จะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อการเมืองภายในประเทศนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าคงจะนำไปสู่โอกาสของการเจรจาพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นครับ
ครับครับเอาละครับขอขอบคุณท่านอาจารย์สมภพ มานะรังสรรค์นะครับท่านอธิการบดีสถาบันปัญญาภิวัฒน์เนี่ยนะครับก็ขอขอบคุณครับท่านอาจารย์สมภพครับ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ